ตะวันส่องใสแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง แผ่วลมผ่านโรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุง
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะพาน้องๆมาที่ไหนกันครับพี่แขก
วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆมาที่หาดลำนางรองนะครับเขื่อนลำนางรอง อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
นะครับ ผมนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราออกค่ายกันเสร็จนะครับ เราจะพาน้องๆมากินข้าวเที่ยงที่นี่นะครับ
ครับ ที่นี่เรียกว่าหาดอะไรครับพี่แขก
หาดลำนางรองครับตรงนี้นะครับ
ครับที่นี่ก็จะเป็นหาดเทียมนะครับ ที่ทำจากเขื่อนหรือว่าน้ำจืดตามธรรมชาตินะครับ ซึ่ง สถานที่น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดน้องๆไม่มาค่ายเราน้องๆจะพลาดใช่ไหมครับพี่แขก
ใช่ครับ ถือว่าพลาด
ใช่ที่นี่ถือว่าเป็นทะเลของภาคอีสานเลยใช่ไหมครับ
ไปเลยละครับ โอ้โหแบบสวยสุดๆนะครับผม
ต่อไปเราจะพาน้องๆไปดูสถานที่ที่เราจะพาน้องๆไปทานข้าวกันนะครับ
ใช่ครับ
ว่ามันจะเลิศหรูไฮโซขนาดไหนนะครับ ตามมาเลยครับ
ตามมาแล้วครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่เราจะให้น้องมานั่งทานอาหารกันแล้วนะครับ ชื่อร้านอะไรครับลุง
ร้านเตรียมปลาสดครับ
ร้านเซียมปลาสดนะครับ
ครับผมร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ อาหารนะครับรสชาติถูกปากมากเลยนะครับลุงวันนี้มีอาหารแนะนำอะไรบ้างครับลุงเมนู
เมนูแนะนำอะครับ
ม
แนะนำครับ
ลุง
ีปลาสมุนไพรกับปลาโบราณครับ
ปลาสมุนไพรกับปลาโบราณ รับรองความอร่อยใช่ไหมครับลุง
ครับครับ
ครับเมนู
ถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
ครับ
เงินครับ
ลุงว่างั้นนะครับผมโอ้โห
ครับ ครับ
รับประกันครับ
แล้วก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่ใช่ไหมครับ ส่วนเมนูอื่นก็มีนะครับ ถ้าเกิดเราคิดถึงบ้านเราอีสานก็มีเมนูลาบเมนูส้มตำมีไหมครับลุง
มีครับ
มีทั้งลาบทั้งส้มตำเลยนะครับ
ครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงนะครับมาก
ครับครับ
ที่ได้มาแนะนำเมนูอาหารแล้วก็แนะนำร้านนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลืมมันไปเหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก
เริ่มมาเลย
ไม่
ครับผมสำหรับการเดินทางเข้าสู่ละเลิงร้อยรูนะครับผม ห่างจากเส้นทางหลักประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะไปถึงละเลิงร้อยรูซึ่งจะเป็นทางดินแดงนะครับผมเราอาจจะสังเกตเห็นได้นะครับผม นี่ครับคือเส้นทางที่จะพิสูจน์ความกล้าของน้องนะครับ ว่าน้องๆจะมีความเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติแค่ไหนนะครับ
ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปนะครับ อีกสักครู่คงจะถึงครับ ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นจากหน่วยอนุรักษ์
ตก
ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ขึ้นมาถึงบนใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ
ครับผมยังไงน้องๆนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีๆแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำสถานที่
บอก ระวังน้อง ดูความสั่นของกล้อง
ในค่ายที่เราจะจัดใช่ไหมครับแขก
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราพาวันนี้จะพาไปดูความตื่นเต้นนะครับ
ครับ
ความท้าทายอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ
ดูความทุรกันดารนะครับก็คือทุรกันดารก็ดูความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ผมพูดผิด
ข้างขวาข้างซ้ายมือของเรานะครับ มันจะเป็น ป่ายูคาลิปตัสนะครับ
ครับเต็มไปด้วยป่ายูคาลิปตัสนะครับ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร ถ้าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าละเลิงร้อยลู
หน่วยพิทักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่นะครับ
ครับผมตอนนี้นะครับ พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงจุด พักกางเต็นท์ของพวกเราแล้วนะครับผมซึ่งจุดกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ
ครับ
สามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ200 เต็นท์ได้นะครับผม
ครับเราก็จะพาน้องๆมากางเต็นท์บริเวณนี้นะครับซึ่งมีต้นไม้ใหญ่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ
ครับผมเป็นร่มโพร่มเงา
ร่มโพร่มเงา
เป็นร่มเงานะครับ
ครับ
ให้เรานะครับผม
ครับตอนนี้อากาศที่นี่อากาศดีมากเลยใช่ไหมครับพี่แขก
ตอนนี้อยู่ที่นี่อากาศดีมากนะครับผม
อากาศเย็นครับเย็นมาก
อากาศเย็นสบายดีนะครับผม แล้วสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยไปติดตามชมในตอนต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมเราก็จะพาน้องๆนะครับ ไปรู้จักกับ
ที่เจ้าหน้าที่นะครับที่กรมอุทยานนี้ที่จะดูแลพวกเราเป็นเวลา3 วัน 2 คืนตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 มกราคมนี้นะครับ
ครับผม
ครับตามมา
ดังนั้น ไปรู้จักกับพี่เขาแล้ว
ไปเลย
ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้านพี่เขาแล้วนะครับก็พวกเราก็จะพาไปทำความรู้จักกับพี่เขานะครับไปกันเลยครับ
ตามมาครับ
ยินดีที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้นะครับก็เป็นพี่ที่จะคอยดูแลพวกเราเป็นเวลา3 วัน 2 คืนนะครับ
ครับผม
ครับก็
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมกุลรัตน์บุญคุ้มครับ
ครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่ครับ
อ๋อ
ชื่อกุลครับ
พี่กุลนะครับเดี๋ยววันนี้พี่กุลจะเป็นคนพาพวกเราไปสำรวจค่ายในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะพาไปไหนบ้างครับพี่
อ๋อตอนจะพาเดินสำรวจดูเส้นทางเดินป่าครับ แล้วก็ไปดู แหล่งทำโป่งเทียมครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ ครับโอเค
อีกทั้ง หญ้าแฝกได้ครับการปลูกหญ้าแฝกอะไรประมาณนี้ได้ไหมครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ลำบากมากเลยครับที่ปลูกหญ้าแฝกได้
อ๋อครับ
อืม
ก็ต้องเดี๋ยวเราไปเลือกดูอีกทีหนึ่งครับ
โอเคครับแล้วการเดินป่าก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปสำรวจป่านะครับซึ่งเป็นป่าแบบไหนครับ
ครับ
ป่าที่เราจะไปเดินเป็นป่า
ยินดี รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่
เป็นสูงๆนะครับ
รู้จัก
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำเซาะ
หน้าดินอืม
ริมตลิ่ง ครับเสร็จแล้วเราจะเดินป่าต่อครับ
ครับโอเคครับต่อไปก็
อ๋อ ก็
พาไปสำรวจเส้นทางเดินตอนนี้เรากำลังเดินสำรวจเส้นทางในป่านะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็จะพบแหล่งน้ำลำธารนะครับผม
ตรงนี้คือต้นน้ำ
ครับ
ตรงนั้นคืออ่างเป็น
อ่างเก็บน้ำ
ข้างเขื่อนตัดลำน้ำลำนางรอง
อ๋อ
เลยได้ชื่อว่าเขื่อนลำนางรอง
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อากาศข้างในนี้แบบ
เพราะว่าอากาศข้างในแบบรู้สึก
รู้สึกว่าเย็นกว่าข้างนอกมากเลยนะครับ ข้างนอกแบบประมาณ ว่าเย็นแล้ว26องศา <laughs> ประมาณ
อยู่นี่ประมาณ15หรือ14นี่นะครับคุณต้น
หิมะจะตกได้แล้วครับตอนนี้
ขณะนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกที่สูงที่สุดใน ป่าละเริงร้อยรูนะครับ
โอ้โห
โอ้โหฟัง
น้ำตกที่สูงที่สุดเลยนะครับ
ฟังเสียงพอนะครับเดี๋ยวค่อยให้มาดูเอง
ครับผม
ใช่อยากรู้ว่าสูงแค่ไหนต้องมาดูเองนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหปวดคอมากเลยครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห สูงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเองครับ
ครับผม
ถ้าอยากเล่นก็
ความสุขให้มันวันสุดท้า
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่สถานีส่องสัตว์นะครับหรือว่าเรียกว่าห้างนะครับผมซึ่งห่างจากที่ทำการประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ
ครับห้างส่องสัตว์ที่นี่จะมีอยู่ทั้งหมดกี่ห้างครับแก
มีอยู่3ห้างนะครับ
ครับ
สองห้างเป็นห้างที่สร้างใหม่นะครับผม
ครับ
อีกห้างหนึ่งเป็นห้างไม้นะครับผม
ครับ ก็จะแบ่งเป็นห้างในกับห้างข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้างข้างนอกคือติดเขื่อนเลยนะครับ
ครับตอนนี้เราจะไปห้างข้างนอกกันนะครับซึ่ง
อ๋อ ใช่ครับผม
สัตว์ป่าค่อนข้างเยอะบริเวณนั้นจะมีโป่งเทียมด้วยนะครับ
สัตว์ป่าบริเวณนั้นค่อนข้างชุกชุมนะครับเนื่องจากไปสังเกตวันนี้ดูแล้วโอ้โหสัตว์ป่าลอยไม่ว่าจะเป็นรอยช้างรอยกระทิง
ครับ รอยหมูป่า
รอยหมูป่าช้างเก้งกวางนะครับผม
เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็รู้สึกอากาศหนาวกว่ากลางวันมากครับ
โอ้ อากาศหนาวมากครับผม
นี่เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรมาเต็มเลย
วันนี้นะฮะเราไปลุ้นดูกันนะครับว่าเราจะเจอ
ดู
กับสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับผม
ตัวอะไรบ้างครับ ที่ระหว่างเราเดินทางมา
ใช่ครับเมื่อกี้
เราก็ได้ยินเสียง
เสียงสัตว์นะครับกำลังเคลื่อนที่นะฮะหรือกำลังวิ่งหนีนะฮะ
ใช่ครับ แต่เราก็
เพราะว่าตื่นตกใจในรถนะฮะเมื่อกี้
ส่องไปยังไม่ทันเห็นว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะครับ
ยังไม่ทันเห็นนะฮะแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากครับผม
ใช่เดี๋ยว
เราไปติดตามชม
จะมีตัวอะไรบ้างติดตามชมบนหอเลยดีกว่าครับ
ครับผมนี่ครับหอครับผมนี่คือหอที่เราจะมาชมกันนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหอส่องสัตว์แล้ว
ครับผมตอนนี้ฮะ
ก็
เรากำลัง
ตั้งเต็นท์
ครับงดใช้เสียงอยู่นะครับตอนนี้เวลาประมาณนะครับ 1:43
1:43 นะครับ
นะครับผม
เราจะ
ตอนนี้เรากำลังรอนะครับสัตว์ออกหากินนะครับผมซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้เจอไปแล้วนะครับ
ใช่
โอ้โหตื่นเต้นมากนะครับผม
ใช่ถ้าเกิดสัตว์ออกหากินนะครับมันก็จะมีเสียงของนกมาเตือนเรานะครับทำให้เรารู้ว่าสัตว์มันออกหากินนะครับ จะหัวเราะ
ใช่ครับผม มีพวกกระทิง โอ้โหเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างเก้งกวางโอ้โห
ใช่ครับ บางที่นี่นะครับมีข่าวว่า อะไรนะพบอะไรนะพบกูปีนะครับพบกูปีดีไม่ดีเราอาจจะโชคดีแจ็คพอตแตกเป็นนักศึกษาที่พบกูปีก็เป็นไปได้นะครับ
ครับอาจจะเป็นนักศึกษากลุ่มแรกนะครับที่พบกูปีนะครับซึ่งใน บันทึกเขาบอกไปว่านะครับกูปีได้สาบสูญ
สูญพันธุ์
พันธุ์นะครับ กูปีได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ
เราอาจจะเป็นนักศึกษากลุ่มแรกที่พบกูปีที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงก็ติดตามไปดูนะครับผม
ติดตามนะครับติดตาม
ตอนนี้ของดใช้เสียงไปก่อนนะครับผม
รอจนกว่านกจะเตือนนะครับ
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับหนาวก็หนาว
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำ ลำนางรองนะครับผม ซึ่งเป็นบริเวณนะครับที่เรามาส่องสัตว์กันเมื่อคืนนี้นะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
เมื่อคืนก็เราก็เห็นสัตว์ไปประมาณ 3-4 ชนิดนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะระบุได้เป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ
ใช่ครับโอ้โหเมื่อคืนตื่นเต้นมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเสียงดังไปก็ได้นะครับทำให้เห็นสัตว์ได้น้อยนะครับ
สัตว์แตกตื่นหมดครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นเสียงรถเสียงอะไรที่เราขับมาอะไรประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเสียงโกนด้วยนะครับผม
<laughs> มีคนกลดังมากนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะรอชมพระอาทิตย์
ปล่อยตัวให้ทำตามใจ
ขึ้น นะครับ
ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย
ครับผมสวัสดีครับผม นะครับสำหรับการสำรวจค่าย ของพวกเรานะครับ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับผม แต่สำหรับการเดินทางที่จะออกค่ายของพวกเรานะครับกำลังจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้นะครับผมขอให้น้องๆนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจ และเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับผม
พบกับพวกเรา 14-16 มกราคมนี้นะครับ ที่หน่วยพิทักษ์ป่าละเลิงร้อยรูครับ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว